ดังนั้นให้เราพยายามมาเอนมาหาความเห็นของพระศาสดา พอเราสงบทุกคนฝึกตนเองรักษาตนเองไม่ต้องไปมุ่งฝึกใครไม่ต้องไปมุ่งแก้ใครทุกคนมุ่งแก้ตัวเองเนี่ยมันง่ายที่สุดมันแก้คนอื่นมันยากเยอะแค่เขาได้ยินได้ฟังแล้วต่างคนต่างแก้ตัวเองสังคมดีเองคนที่นั่งอยู่ในศาลาทั้งหมดฝึกตนเองสำรวมระวังกายวาจาใจของตนเองการกระทบกระทั่งจะเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นไม่ได้เยอะคนนี้มานินทาก็เพราะเขาไม่รักษาตัวเขาเองคนนี้ได้ยินเสียงนินทาปุ๊บนินทาตอบไม่รักษาตัวเองแต่ถ้ารักษาตัวเองปุ๊บเขาสรรเสริญมารับทราบเขานินทามารับทราบเขาประทุษร้ายมารับทราบปล่อยวางปล่อยวางไม่มีอะไรการกระทบกระทั่งในสังคมก็จะหมดไป